สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะมาแนะนำ การปริ้นใบปะหน้า พัสดุของ shopee นะคะ เมื่อเรามาที่หน้าของ shopee แล้วเราก็ไปที่มุมล่างขวา เข้าไปตรงฉันนะคะ จากนั้นมุมซ้ายบน ร้านของฉันกดเข้าไปนะคะ กดร้านของฉัน เลื่อนลงมาด้านล่าง เข้าไปที่คำสั่งผู้ช่วยการขาย อันนี้นะคะ จากนั้น ไปที่หมวดหมู่ร้านค้า เปิด Seller Center เปิดเบราว์เซอร์ รอสักครู่นะคะ เอาละขั้นตอนตรงนี้นะคะ ให้เรากรอกข้อมูลเบอร์โทรศัพท์อีเมลนะคะ อันนี้เราก็ได้กรอกไว้แล้ว เราก็กดไปเลย ก็คือเราจดจำได้ เครื่องจดจำไว้นะคะ เราก็จะให้ระบบกรอกอัตโนมัติไปเลย แล้วก็เข้าสู่ระบบนะคะ มาที่หน้านี้ เราก็เลื่อนมาที่แถบ ด้านซ้าย คำสั่งซื้อของฉัน กดเข้าไปค่ะ คำสั่งซื้อปัจจุบันจะอยู่บนสุด ให้เลื่อนมาด้านหลังสุดนะคะ ด้านขวาสุด แล้วเห็นเครื่องปริ้นไหมคะ รูปเครื่องปริ้นกดเข้าไปที่ปริ้นพิมพ์ใบปะหน้าพัสดุนะคะ กดเข้าไปตรงสีน้ำเงินนี้เลยค่ะ เมื่อถึงหน้านี้นะคะ ให้เรากดตรงรูปเครื่องพิมพ์ พิมพ์เอกสาร ขวามุมบนนะคะ จากนั้นมันจะมีช่องให้เราดาวน์โหลดนะคะ มีช่องข้างบนเนี่ยให้เราเปลี่ยนชื่อเป็นช่องชื่อไฟล์นะคะ ก็คือให้เปลี่ยนชื่อไฟล์ โดยที่ให้เหลือคำว่าจุด dxf ไฟล์ไว้เหมือนเดิม แล้วเราก็เปลี่ยนชื่อไฟล์ในการเซฟหน้าใบพัสดุแต่ละครั้ง ควรจะตั้งชื่อไม่ให้ซ้ำกันนะคะ อันนี้เราก็ตั้งไปแล้ว 6 นะคะ 6 ครั้ง ครั้งที่ 7 ก็ดาวน์โหลด ได้หน้าพัสดุแบบนี้แล้วหน้าใบปะหน้าเราก็แคปนะคะ กดแคปหน้าจอค่ะเท่านี้ขั้นตอนการแคปหน้าจอก็คือหน้าใบปะหน้าเราได้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปสั่งปริ้นนะคะ สั่งพิมพ์จาก Flash Toy นะคะ เข้ามาที่ Flash Toy ไปที่ส่งพัสดุที่เป็นลูกศรอยู่ตรงกลางด้านล่างนะคะ แล้วเลื่อนมาที่ พิมพ์รูปภาพ กับข้อความนะคะ ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลย จากนั้น กดรูปภาพตรงกลางล่าง เลือกรูปจากอัลบั้มคอลัมน์ที่2นะคะ เลือกรูป ใบปะหน้า กด เครื่องมือนะคะ ทั้ง4มุมจะมีสัญลักษณ์ไอคอนให้เราแก้ไข เราสามารถแก้ไขได้หมดเลย สีแดงนี่ก็คือปิดไปนะคะ อันนี้ก็คือหมุนนี่ มุมขวาล่างนี่ก็คือย่อขยาย ส่วนที่เราจะใช้ก็คือตัดมุมนี้นะคะ พอเรากดไปมันจะขึ้นเป็นแบบนี้ใช่ไหมเรามากดตรงล่างซ้ายสุดที่คำว่าครอบตัด นะเรากดแล้วมันก็จะขึ้นมุมให้เราครอบนะ เราก็ใช้นิ้วเราเนี่ยเขี่ยกรอบลงมาเลย นะ เขี่ยมาเลยค่ะ อันนี้ของเราเป็นขนาดเล็กเราไม่ต้องเอา สุดก็ได้นะ เราเอาแค่นี้ เราปริ้นแค่นี้ค่ะสำคัญคือส่วนบาร์โค้ดต้องอยู่นะคะ พอเราได้แบบนี้แล้ว มันจะเป็นตัวสำเนาขึ้นมา อันนี้ ส่วนอันนี้อันแรกเราก็ปิดไปเลย ตัวสำเนาทุกครั้งที่เราแก้ไขนะคะ ก็จะเป็นสำเนาขึ้นมา อันนี้ยังตัดไม่สวยหรอก แก้ไขอีกนิดนึง ตัดอีกครั้งหนึ่ง ปรับสี ปรับมืด ปรับสว่างตรงนี้นะคะ กับพื้นให้สว่าง ปรับความเข้ม ปรับได้ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ครอบขอบให้หมดอีกครั้ง เหมือนเดิมค่ะ เมื่อเราแก้ไขมันก็จะมีสำเนาขึ้นมาใหม่ นะคะ อันนี้ปิดกากบาทไป เราได้ตามนี้แล้วนะคะ เราก็หมุน มุมขวานี่นะคะ ก็หมุน แล้วเราก็มาขยาย แล้วก็หมุนขยับแบบนี้ เอาให้ใหญ่ที่สุดนะคะ อาจจะเอียงได้นะ แล้วเราก็ ดับเบิลคลิก ปรับสีความเข้มอีกได้นะคะ ปรับความเข้ม ปรับความเข้ม ความคมความชัด พอใจแล้วเราก็ มาที่มุมขวานะคะ ที่เป็นรูปเครื่องปริ้นขวาบน สีขาวๆอันนี้เราก็กดเข้าไปเลย รอสักครู่นะคะ คุณภาพเลือกได้นะคะ สูง ปานกลาง ต่ำ ลองเปลี่ยนเป็นปานกลาง เป็นสูง ตามนี้ ถูกต้อง ถ้าเราจะพิมพ์ข้อความเราก็สามารถพิมพ์ได้เลย แล้วเราก็กดสั่งพิมพ์ เปิดเครื่องก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะสั่งแล้วเราค่อยกดเปิดบลูทูธได้นะคะ จับคู่ โอเค ออกมาแล้วนะคะ ตอนนี้ ปริ้นออกมาแล้ว อันนี้นะคะ ถ้าเราจะพิมพ์ข้อความ เราก็ปิดอันนี้ไป เราปริ้นแล้ว เราก็ไปที่ข้อความเลย พิมพ์ได้เลยนะคะ จะพิมพ์ชื่อลูกค้า พิมพ์คำขอบคุณ หรือพิมพ์อย่างอื่นก็ได้นะคะ ขั้นตอนก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สำเร็จเรียบร้อยจ้า หวัดดีจ้า